สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็มาพู้นค่ะ บรรยากาศรอบทุ่งค่ะ แล้วก็เห็นบรรยากาศดีๆค่ะ ธรรมชาติ มื้อนี้ก็สาวเมย์ได้ตำส้มค่ะพี่น้องไก่ย่าง แล้วก็มีกุ้งเผานำมีข้าวเหนียวมาพร้อมค่ะ อันนี้ไปซื้อข้าวมาบ่ได้นึ่งเองเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันนี่อู้ลมแฮงๆบ่ฮู้ว่าพี่น้องได้ยินบ่จ้ะ ข้างหลังบ้านก็เป็นป่ากล้วยเป็นสระเด้อจ้ะของข้างบ้านเพิ่น มาจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะข้าวเหนียว โอ้ติดมือดีแท้พุ่นน่ะ อืม เขาบอกว่าข้าวเหนียวสิติดมือนี่ให้แต้มมันก่อน มันหมูมันไก่อะพี่น้องเนี่ย มันก็สิบ่ติดจ้อยเห็นบ่เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะผักก็บ่มีดอกค่ะพี่น้องไปหาเก็บผักบุ้งได้ โอ้ยสี่ห้ายอด อืม เบิ่งผักบุ้งโอ้ มีส่ำนี้อะจ้ะ ไก่ย่าง มันเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ โอ้ ฝูงบินต่ำแหม แซ่บดีพี่น้อง เบิ่งกุ้ง ขออนุญาตไปก่อน อะ กุ้งกับตำส้มก็แซ่บเด้อพี่น้อง อัน สามีบ่ได้ตำน้ำจิ้มซีฟูดเพราะว่าเอาไว้จ้ำน้ำจิ้มตำส้มเรานี่ล่ะค่ะ ก็เลยบ่ตำ กินอย่างเดียวเด้อพี่น้องบัดนี้บ่เว้าเด้อบัดนี้หิวแรงค่ะ อืม มาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกับสาวเมย์เด้อจ้ะ อืม หัวมันไข่มันพี่น้อง เอ้ยมันมันบ่แม่นไข่บ่ผิด อืมหวานที่สุดเลย กุ้งนะ อืมดูดนิ้วแล้วบัดนี้ กินตำส้มมันต้องดูดนิ้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มื้อนี้ก็ อากาศแจ่มใสดีพี่น้องมีแดดมีหยังเนี่ยแต่ว่าบ่รู้ว่าตอนบ่ายสิตกบ่ค่ะ เป็นจั่งซี้ซุมื้อค่ะ มักมักตกตอนบ่าย แต่ว่ามีมื้อนี้นี่มีแดดแหน่อยู่ค่ะ อาจจะบ่ตกก็ได้ หรืออาจสิตกก็ได้ อืมต้องดูดนิ้วพี่น้องกินตำส้ม บ่เชื่อ คำใหญ่ๆ ผักบุ้งกรอบแห้งพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาวันนั้นนี่ค่ะที่ว่าไปเก็บอยู่คลอง ได้เท่านี้ค่ะฝนตกติดต่อกันหลายมื้อบัดนี้น้ำมันเต็มคลองเบิดผักบุ้งมันอยู่บ่ทันมันก็ตาย หมู่ใดอยู่ทันก็งาม เบิ่ง กุ้ง ซื้อมาไว้หลายๆมื้อค่ะลืมว่ามีกุ้งอยู่ มันก็เลย บ่ค่อยสดแรงแต่ว่าก็หวานอยู่ค่ะ ไก่ย่าง ไม้ละสิบบาทเด้อนี่พี่น้อง ไม้ละสิบบาท นะ เบิ่งอีปูพี่น้อง บ่แม่นปูดองนะคะเป็นปูนึ่ง ไข่มัน มันมันบ่ ถ้าเป็นปูดองนี่สาวเมย์บ่กินค่ะ ย้านแม่มันไหมค่ะ บ้านเราก็เอิ้นว่าแม่มันเนาะค่ะแต่ว่า บางคนก็เอิ้นพยาธิก็เดียวกันล่ะมั้งสาวเมย์ว่า แต่ก่อนแต่ก่อนน้อยๆนี่สาวเมย์กินอยู่เดะปูดอง บัดนี้ มื้อนั้นไปไต่ปูกับแม่ค่ะ ไปไต่กลับมาว่าสิลาบกับเพิ่นน่ะเนาะซอยเพิ่นแกะแกะออกบัดนี้อู้ยเหี่ยแกะออกบัดนี้มันคืออีปิงแหมพี่น้องมัน เหมือนอีปิงน้อยไหมค่ะยุบๆอยู่โอ๊ยตั้งแต่บัดนั้นล่ะ บ่ค่อยกินบ่บ่แม่นบ่ค่อยกินบ่กินเลยค่ะ ปูดิบเนี่ย ย้านคักค่ะพี่น้อง มีซุโต ก็เลยกินสุกดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัยเนาะ อืม ผักเขาก็มีน้อยแต่มีนะ <laughs> อืม มัน แกะก่อนพี่น้อง สามีลืมข้าว เผากุ้งไว้พี่น้อง ขี่รถออกไปเก็บผักบุ้งเซ้ย กลับมาใหม่เบิด เหลือส่ำนี้ล่ะโลหนึ่ง นั่งหัวเราะเจ้าขวัญหัวขวัญเจ้าของว่าซั่น โอ๊ยเนี่ย ขอโทษค่ะ กินยากเนาะ ไก่ก็หลาย อันแบบหนังก็มีเด้อค่ะไก่เนี่ย หั้นสาวมีบ่เอามาสามีว่ามันกินบ่แซ่บ มันต้องได้แคะกินไก่อะ เบิ่งไป ห้องเฮืองตัวกุ้ง ถ้าแม่นสดๆคือยังสิหวานคักบ่นี่ โอ้ อืมมือกับเพื่อน มาเนี่ย คือจูกับเรื่องมาพี่น้องเอ้ย ตายตาย ต้นไม้แม่ย่าค่ะเพิ่นปลูกไว้ เขาเรียกมาตั้ง แล้วเหมือนว่า เอาต้นไม้ไปไว้ฉากหลังไหมลูกว่ะ คนไม่เขาต้องหาต้นสามีเอาแค่สองต้นนะพี่น้อง เพิ่นมาปลูกต้นไม้เต็มบ้าน ก็ลืมไปว่ามีสองตอนเนาะพี่น้องเนาะก็แค่กินแต่กระดูกอยู่นั่นแหละโอ้ย อืม เบิ่ง มืดบ่พี่น้อง ลมแห้งแห้งค่ะจ้าพี่น้องได้ยินกับสามีบ่ด้วย นั่น ผักบุ้งกับส้มตำนี่มันเป็นอีหยังที่เข้ากันที่สุดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผักนี่ก็ผักกันตอง เนาะ อืม คุณหนึ่งซุปกินได้ค่ะ อืม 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 ดูราคาหดเนี่ย ล้างมือหลานเนาะ <laughs> คุณน่ะลงไปพี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะเย็นเย็น อืม น่ะ เสียงลมไหม สามีไปเก็บผักบุ้งเนี่ยค่ะ อู้ ไฮ่นาเพิ่นแบบ น้ำขาวเปียกเบิดเลย ฝนมันตกสามมื้อสามคืนไหมคะพี่น้อง คือบ่เห็นกันแท่นาเลยว่าซั่น เห็นแต่ไอ้ ในเห็นแต่ไฮ่นาเดี๋ยวมีแต่น้ำแต่ว่ากันแท่นานี่แทบสิบ่เห็นเลยอันใดสูงแน่จังสิแนมเห็นอยู่ว่าอันใดเป็นบิ่งใดบิ่งใดจังซี้นะ ฝนดีอีหลี กินคำเขา เบิ่ง น้องเห็นมันมันบ่จ้ะ มื้อซื้อมาสดๆนั่น ซื้อมาสองโลพี่น้อง โลหนึ่งย่างกินไปแล้ว มันมันแบบอื้อหือมันกุ้งหัวแก้วไหมพี่น้อง วันนี้อีกโลนึงว่าสิซื้อมาไว้ท่าทายบัดลืมนึกถึงเลยบัดเนี่ย เฮ้อเสียดายเบิ่งพุ่นน่ะ ถ้ามันสดๆคือสิแซ่บ ตายๆไอ้นั่นก็บ่มีติดตัว เพื่อน กินนะ ดูดคักๆโลดมือ เออ ฝูงบินตำกับพ่อฝูงบินตำเนอะ อันแม่นหยังมันพอ โอ้ย เบิ่ง มันมันจะสวยพี่น้อง สามีกับตาก่อนน้ำมันเขาเรือก็ต้องหัวมันมัน อืมมันหวานอยู่ บ่ผิดหวังหรอกจ้ะ อืมขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายกดโต๊ะแห้งโพด ให้สิความเบิดถ้วยส้มตำกันเลย อืม อืม เบิ่ง ตัวนี้สิมันบ่ พี่น้อง ไข่ทุกตัวเออ มันทุกตัวพี่น้อง เออมึงตัวเนี้ย มึงไข่มัน เอ้ยมันมันบ่แม่นพี่น้องบ่แม่นไข่ เอาไปแพเนาะบัดนี้เอาไปย่างไหมพี่น้องแล้วก็โรยด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บคือหยัง เบิ่งมือพี่น้องเอ้ย แต่มาดูส้มตำต่อ กินคนเดียวเป็นได้อยู่ค่ะถ้ามีคนกินนำนี่จะกินบ่ได้เลย เบิ่ง อืมเบิด อืม แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย อืม เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บค่ะค่ะ มื้อนี้ก็ มาทงไฮ่ทงนาก็บ่ถึงกับทงไฮ่ทงนาหรอกค่ะพี่น้องเป็นหลังบ้านอันนี้บ้านที่สามีกำลังสร้างอยู่ได้แต่โครงอยู่พี่น้อง หลังบ้านนี่ก็เป็นของญาติพี่น้องคือกันแหละพูนเมืองเมืองเมืองฟังผุนมืดมาแล้วฝนรินแล้วเด้นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเริ่มมาอีกแล้วเนี่ยอันนี้จักโมงอยู่เลยเนี่ย เริ่มมาอีกแล้ว ก็รอบข้างกับครึมๆเริ่มครึมฝนรินจักพี่น้องเห็นบ่ดูฝนขาวมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป มื้อนี้ก็ สามีก็มากินส้มตำจังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่คอยติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้สาวเมย์แล้วก็มื้อใดบ่าวไก่สิมากินนำก็รอติดตามเด้อค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า